เว็บนี้ที่เราแนะนำมั่นคงเปิดมานานกว่า สิบห้า ปี คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ The Express สื่อดังของอังกฤษเปิดเผยคำพูดของทิโมแวร์เนอร์กองหน้าเนื้อหอมของแอร์บี ไลป์ซิกเมื่อ สอง ปีก่อนว่า หากต้องย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกจะขอเลือกเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สื่อยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของทิโมแวร์เนอร์เมื่อ สอง ปีที่แล้ว เมื่อเขาถูกถามเรื่องการมาเล่นในลีกแดนผู้ดี ซึ่งเจ้าตัวขอเลือกปีศาจแดง ใช่การเล่นในพรีเมียร์ลีกคือความฝันสำหรับผมเลย มีสโมสรที่ผมต้องการเล่นด้วยอยู่ สองสาม ทีม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในนั้น แต่มันยังคงไม่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ รอจนภาษาอังกฤษของผมดีขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย ผมมีความสุขดีกับไลป์ซิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลคือทีมที่ผมติดตามดูตลอดในอังกฤษ พวกเขาคือสองทีมที่ผมเป็นแฟน เพราะพวกเขามีประวัติศาสตร์อย่างยาวนาน สมัยที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ทุกอย่างและมันยอดเยี่ยมมาก ที่ลิเวอร์พูลก็เป็นเรื่องของสนามและบรรยากาศ แต่เมื่อผมต้องตัดสินใจ ผมขอเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือลิเวอร์พูล ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ในอนาคตอยากเล่นให้กับทีมที่ได้แชมป์ ราฟาเอล ดาซิลวา อดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงติดตามผลงานของทีมเก่า และเชื่อว่าปีศาจแดงต้องเซ็นสัญญากับนักเตะที่ต้องการรับใช้ทีมเท่านั้น ราฟาเอลมองว่าตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโยนเงินทิ้งไปเป็นจำนวนมากกับการซื้อและจ่ายค่าเหนื่อยให้กับดาวดังหลายคนที่เอาชื่อมาทิ้งในโอลด์แทฟฟอร์ด ดังนั้นการเสริมทัพต่อจากนี้ผีแดงจะต้องพิจารณาจากคาแรคเตอร์ของนักเตะที่พร้อมจะช่วยทีมไม่ใช่ย้ายมาเพราะเงิน มันใช้เวลานานเกินไปแล้วกับการกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง เป็นเวลา เจ็ด ปีที่ไร้แชมป์ลีก เราทำหลายสิ่งหลายอย่างผิดพลาด เราเริ่มเซ็นสัญญากับนักเตะค่าตัวแพง และจ่ายเงินมหาศาลจ้างพวกเขา ผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องเหล่านั้น เพราะนักเตะที่มีค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นจะดีพอสำหรับทีม มันขึ้นอยู่กับคาแรคเตอร์ของนักเตะมากกว่า พวกเขาควรมองหานักเตะที่อยากเล่นเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงินมหาศาลจ้างพวกคุณ คุณลองดูอย่างชิชาริโต้สิ เขาทุ่มเทเพื่อแมนยูไนเต็ดมากแค่ไหน เขาต้องการลงเล่น และแมนยูไนเต็ดจ่ายให้กับเขามากแค่ไหน ก็ไม่มากเลย คุณต้องฉลาด คุณต้องมองด้วยว่านักเตะอยากเล่นเพื่อแมนยูไนเต็ดด้วยหรือเปล่า แฮร์รี่เคนเป็นดาวยิงชั้นยอด จาดอนซานโชก็มีฝีเท้าดีมากๆ แต่ก่อนอื่นคุณต้องมองดูคาแรคเตอร์ของนักเตะ และดูว่าพวกเขาเหล่านั้นอยากทำผลงานให้ดีกับยูไนเต็ดหรือไม่ ไม่ใช่แค่มาเพราะเงิน เราเคยทำผิดพลาดไปแล้วหลายครั้ง แต่ผมหวังว่าตอนนี้เราจะกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ ผมมองเห็นแนวทางการเล่นมากขึ้น และคิดว่าเร็วๆนี้เราจะกลับมาอยู่ในที่ที่เราควรอยู่ได้อย่างแน่นอน ดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยความตั้งใจที่จะอยู่รับใช้ต้นสังกัดไปอีกนานหลายปี พร้อมยินดีที่เห็นทีมมีผลงานที่ดีขึ้น ผมอายุมากขึ้นเรื่อยๆ การได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่ง คุณลองคิดดูว่ามันเป็น สิบ ปี ราวกับความฝัน วิเศษไปเลยที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมหวังว่าผมจะได้อยู่ที่นี่ไปอีกนานหลายปี ผมคิดว่าทีมมีการพัฒนาขึ้นไปมาก เราอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ผมคิดว่าเราอยู่ในฟอร์มที่ดีมาก เราเสียประตูไม่มาก และแน่นอนการมีบรูโน่ แฟร์นันด์เข้ามา เขาได้นำคุณภาพมากมายเข้ามาสู่ทีม เขาเป็นนักเตะที่ชาญฉลาดและเป็นกองกลางระดับชั้นยอด ทีมปรับปรุงไปพร้อมกับเขา มันน่าเสียดายที่ทุกสิ่งต้องมาหยุด เพราะเรากำลังมีช่วงเวลาที่ดี แต่หวังว่านักเตะที่บาดเจ็บบางคนจะฟิตกลับมาเมื่อเกมฟุตบอลกลับมาลงเตะอีกครั้ง ดังนั้นมันจึงเป็นการท้าชิงที่ดีสำหรับทุกคน ฟองเลเบิร์ฟอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส ยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด สาม แชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่เหนือกว่าอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ อดีตแนวรับวัย ห้าสิบสอง ปี ค้าแข้งกับเชลซีในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันหนึ่ง เคยเจอกับปีศาจแดงในช่วงที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในยุค สาม แชมป์ แต่ไม่เคยพบกับอาร์เซนอลยุคไร้พ่าย ซึ่งเจ้าตัวมองว่ายูไนเต็ดยุคเรืองรองเหนือกว่าปืนใหญ่ที่ไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาล ส่วนตัวผมไม่เคยเจอกับทีมไร้พ่าย ผมย้ายออกไปแล้วในตอนนั้น ผมเคยเจอทีมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าเราจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเชลซี แพ้แค่ สาม เกมเท่านั้นในฤดูกาลนั้น พวกเขาก็ยากที่เราจะหยุดยั้งได้ พวกเขายอดเยี่ยมมาก นี่คือทีมที่มีวุฒิภาวะ เพราะพวกเขาเล่นด้วยกันมานานหลายปี เขาทำได้อย่างน่าประทับใจ ยามที่ลงสนามเจอกัน ดังนั้นผมขอเลือกทีม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้ว่ามันจะเป็นฝันร้ายที่ต้องเจอกับเดอะกันเนอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นที่สนามเก่าไฮเบอรี่ของพวกเขา